ใช้ง่ายขับคล่องประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลย Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2017 คันนี้ได้ Minor Change แล้วนะคะ เครื่องอึดถึกทนดูแลง่าย ค่าบำรุงรักษาต่ำไม่จุกจิก กุญแจ keyless ขึ้นรถไม่ต้องเอากุญแจออกจากกระเป๋าเลย ภายในตกแต่งหุ้มหนังแบบ soft touch สวยงามดูดีมาก เบาะหนังสีครีมยิ่งทำให้รถดูกว้างขวางสะอาดตา กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว สามารถปรับพับเก็บไฟฟ้า ที่บังแดดมาพร้อมกระจกและไฟแต่งหน้าทั้งสองฝั่งสาวๆชอบแน่นอน เครื่องเสียงรองรับ CD DVD USB AUX สามารถเปิดวิทยุฟังเพลงได้สบาย แถมตั้งรายการโปรดได้ด้วยนะ พวงมาลัย multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากตรงนี้เลย เกียร์ CVT 7 สปีด ช่วยให้การขับนุ่มนวลต่อเนื่อง มีที่วางแก้ว พร้อมที่เท้าแขนและใส่ของ ที่สำคัญคันนี้มีแอร์แบ็กรอบคันเลย คุณพ่อคุณแม่ที่ซื้อรถให้ลูกขับไปเรียนก็สบายใจ ปลอดภัยหายห่วงเหมาะมากค่ะคันนี้ ที่นั่งด้านหลังมีช่องเสียบ USB ให้ถึง 2 อัน สะดวกไม่ต้องแย่งกัน มีเซ็นเซอร์ท้าย ด้านหลังใส่ของขนของได้สบายๆ บอกเลยว่าเป็นรถขนาดกลางที่กำลังดีมาก ขับขี่ในเมืองคล่องตัว ขับออกต่างจังหวัดก็ได้ ป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 869,000 บาท แต่วันนี้ซื้อที่ Star Good Car ราคาอยู่ที่ 428,000 บาทเท่านั้น ลดกระหน่ำกันเกินครึ่งไปเลยนะคะคันนี้ ฟรีดาวน์ได้ตกผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพ เพราะที่ Star Good Car เราคัดแต่รถสวย รับประกันซื้อคืนเต็มราคาหากรถของเรามีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำ ระบุในสัญญาซื้อขายไม่ได้พูดกันปากเปล่านะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ที่ LINE @stargoodcar เลยนะคะ ใครอยากให้รีวิวคันไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย